เขาบอกว่านี่คือผู้เล่นฟอร์มดีแต่ไม่เคยสัมผัสกับ All Star Weekend นะครับ คนแรกก็ จามาลเมอร์เล่นะครับ คนนี้ผมเห็นด้วยนะ แต่ว่า ต้องเป็นร่างแรกนะครับ คือก่อนที่เขาจะเจ็บนะครับ แล้วก็ผ่าตัดนะครับ ร่างนั้นนี่เก่งจัดเลยนะ จามาลเมอร์เล่นะ ดูต่อคนต่อไป CJ แมคคอลัม คนนี้เก่งไหม ก็เก่งนะครับ แต่ว่า ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเท่าไหร่ ไม่มีจุดขายก็เลย ไม่ค่อยมีคนมองเท่าไหร่นะครับ CJ นะ ในเรื่องของการติด All Star นะครับรอนฮาร์เปอร์นี่โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าไม่ได้อยู่บูเนี่ย ผมว่าเขาดังนะ เขามีโอกาสติด All Star นะครับ ฝีมือเขาเนี่ยใช้ได้ดีเลยแหละ แต่พอดีว่าเขาอยู่ภายใต้ร่มเงาของไมเคิลจอร์แดนนะครับ ก็เลยต้องลดบทบาทตัวเองลงมานะครับ อันนี้ก็จะเก่าหน่อย ใครยังไม่ทันอาจจะไม่ทันนะ น้องๆอาจจะไม่ทัน แต่ผมทัน <laughs> รอนฮาร์เปอร์นี่เคยมาเมืองไทยด้วยนะ ครับคนต่อไปไมค์บิบบี้คนนี้เก่งนะ แต่ ก็เขาไม่ติด All Star นะครับไมค์บิบบี้ตอนนี้เคยมีรูปนะ ตอนแกอายุประมาณ 40 หรือ 50 ไม่รู้อะตอนเนี้ยแกแบบอย่างล่ำไปเล่น weight โคตรกล้ามนะครับไมค์บิบบี้นะครับ คนต่อมาเจ้าเจฟนะครับเจสันเทอร์รี่คนนี้ก็ไม่ติด All Star ก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับบางคนเล่นเก่ง แต่ว่าไม่มีเสน่ห์ดึงดูดนะครับ ก็ไปไม่ติดอะว่าง่ายนะครับ ไม่มีคนโหวตนะครับ ยิ่งยุคสมัยก่อนเนี่ยเป็นการโหวต จาก ผู้เล่นจากคนดูอะแล้วก็โค้ชแล้วก็สื่อใช่ไหม ยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับ คนต่อไปริชาร์ดเจฟเฟอร์สันนะครับ คนนี้ไม่เคยติด All Star ก็ เป็นคนที่เรียบง่ายอะไม่ค่อยหวือหวานะครับ เป็นคนที่ มี step ที่ดีดูดิ22แต้มนะ แต่มันไม่หวือหวา มันก็เลย ไม่ดึงดูดนะครับพูดง่ายว่าเล่นเก่ง แต่ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของการเป็น All Star นะครับ ลามาโอดอม คนนี้ก็ดี ทักษะดีเห็นไหมครับว่า 15 แต้ม 10 rebound เลยนะ คือเป็นคนตัวใหญ่ที่ตอนแรกได้ขนาดนั้นว่าจะเป็นแมจิกจอห์นสันคนต่อไปเลยนะ เพราะว่าตัวใหญ่เล่นบอลดีส่งบอลดีนะครับ แต่สุดท้ายก็ ไม่รอดนะครับ คืออยู่ภายใต้ร่มเงาของแช็คและโคบี้นะครับ ก็ ไม่ได้ติด All Star นะครับ แล้วทุกวันนี้ก็เห็นข่าวโอดอมนี่ ชีวิต พลิกผันนะครับ ไม่รู้ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังนะ ไม่ได้ตามข่าวเท่าไหร่ คนต่อไปมาคัสแคมบี้คนนี้เคยเล่น All Star แต่ว่าเป็น rookie นะครับ ปีนั้นเขาเป็น rookie นะแคมบี้เนี่ย เคยเล่นใน All Star Weekend ในสัปดาห์ของ rookie นะครับ แต่ก็ไม่เคยติด All Star ชุดใหญ่นะครับมาคัสแคมบี้นะครับ เป็น ผู้เล่นคลาสเดียวกับผู้ AI ใช่ไหมอะไรในวัซันนะแคมบี้นี่นะไม่รู้ว่า draft 1ถึง1ถึง5เนี่ยติด1ใน5เลยนะ ไม่รู้ว่า draft อันดับเท่าไหร่ลืมไปแล้วมันนานมากแล้วนะครับ คนต่อมาอัลเจฟเฟอร์สันนะครับอัลเจฟเฟอร์สันก็ เล่นดีนะ แต่ผมว่าปีที่เขาเล่นเนี่ย มันจะต้องมีคนที่เด่นกว่าเขาไง ก็เลยอย่างตอนนั้น Timberwolves นี่น่าจะเป็นซีโบนะ แซคแรนดอฟที่เด่นนะครับ หมดยัง อ้าว หมดแล้วนะครับ วนที่กลับมาที่จามาล เมอร์เร่แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าคนไหนนะครับ นักบาสคนไหนที่แบบฝีมือดี แต่ไม่เคยติด All Star ที่คุณคิดว่าเขาควรติดเนี่ย คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ